สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้อุณหภูมินะครับ ตอนเช้าๆนี่ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสท่านผู้ชม แต่ตอนนี้สายเนี่ยก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนก่อนที่จะเข้าสงกรานต์นะครับ อันนี้ก็กลางเดือนมีนาคมไปแล้วท่านผู้ชมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คือโจก็จะมาพูดนะครับในเรื่องของแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องส่วนตัวของเรา ถามว่ามีผลกระทบต่อใด โรคหัวใจ ไขมันในเลือดสูง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ โรคเส้นเลือด เส้นเลือดแดงนะโป่งพอง และที่สำคัญโรคไตวายท่านผู้ชม แต่ท่านทราบหรือไม่ว่า แฟนคลับเนี่ยหรือคนทั่วไปเนี่ยส่วนมากจะรู้เรื่องของชาวบ้านเป็นแบบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่นะครับ เรื่องเงินทองบ้างเรื่องครอบครัวบ้าง อาจิปาถะนะครับ แต่เรื่องของตัวเองไม่ทราบ เป็นเพราะอะไรท่านผู้ชม เรื่องที่จะพูดถึงนี้ก็คือ โรคความดันโลหิตสูง โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันเป็นภาวะนะครับ เป็นภาวะของความดันในหลอดเลือดของเราเนี่ยมันสูงผิดปกติไป นะครับ หรือ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดท่านผู้ชม เพราะว่าเขาวัดเป็นมิลลิเมตรประหลอด ถ้าหากท่านใดนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดความดันอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ หรือเราจะไปซื้อที่ร้านขายยาเขาก็มีขายนะท่านผู้ชมพวกเครื่องมือแพทย์ต่างๆนะครับ มันเบื้องต้นในการที่เราจะวัดนะครับ ถึงไม่เป๊ะมากมันก็ใกล้เคียงท่านผู้ชม เรื่องเรื่องของเรื่องก็คือ โรคความดันโลหิตสูง นะครับ โรคความดันโลหิตสูงท่านผู้ชมทราบไหมส่วนมากคนเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นโรคหัวใจนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าภาวะแทรกซ้อน โรคไตวาย นะครับ โรคเส้นเลือดในสมองนะครับ และก็เส้นเลือดแดงโป่งพองท่านผู้ชม อันตรายมากๆ แต่ที่สำคัญส่วนมากเนี่ยประชาชนชาวบ้านจะเป็นโรคหัวใจ หรือแม้แต่ไตวาย โจก็เลยจะมาพูดว่านะครับ หลายๆคนเนี่ยเวลาเรามีเครื่อง นะครับ หรือเราไปตรวจที่โรงพยาบาล หรือจะเป็นอนามัย หรืออสมเขามาวัดที่บ้านก็แล้วแต่ เขาจะบอกว่าความดันของคุณแม่นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่าง หนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบ และตัวล่างสุดท่านผู้ชมแปดสิบกว่าเนี่ยนะครับ คืออะไร คือการเต้นของชีพจรใช่ไหมอ่าเราก็จะมาบอกกันว่าเอายกตัวอย่างเลยเนาะ นะครับเรามาเรียนรู้เรื่องสุขภาพของตัวท่านเองเพราะตัวท่านเองเนี่ยรู้เรื่องของชาวบ้านมาเยอะนะครับรู้เรื่องของตัวตัวเองบ้างว่าเป็นอย่างไรอันนี้เบื้องต้นนะท่านผู้ชม รายละเอียดเนี่ยมันเยอะมันลึกแต่เราเอาเบื้องต้นแล้วกันนะครับเบื้องต้นก็คือยกตัวอย่างหนึ่งร้อยสี่สิบ ทับเก้าสิบ นะครับตัวล่างสุดนี่คือคือการเต้นของชีพจรแปดสิบถึงแปดสิบห้าเนี่ยท่านผู้ชมมันหมายถึงอะไรนะครับเอาตัวบนเนี่ยท่านผู้ชม เวลาเราไปวัดเนี่ยนะครับ อย่างมันเป็นภาวะของหลอดเลือด โลหิตของเราเนี่ยมันสูงมากเกินไปมากผิดปกติมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบท่านผู้ชม นะครับ ถ้ามากกว่าเนี่ยก็คือมีปัญหาของเรื่องของโรคหัวใจนะครับโรคไต โรคหลอดเลือดสมอง นะครับ โรคเส้นเลือดแดงโป่งพองอ่านะครับเอาละนะครับ ตัวบนเนี่ยก็คือความดัน นะครับความดัน ของหัวใจในการบีบตัวท่านผู้ชมเวลามัน คือหัวใจเราจะเต้นเป็นจังหวะนะนะครับทีนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยเขาเรียกว่าความดัน ของหัวใจในการบีบตัวนะครับทีนี้ ตัวล่างก็คือนะครับทับเก้าสิบ เก้าสิบก็คือ ความดันหัวใจขณะคลายตัวท่านผู้ชม เอาละเราทราบกันแล้วนะ ผมมีตัวหนังสือให้ด้วยนะครับตัว กำกับตัวด้วย ตัวล่างสุดคืออะไรท่านผู้ชมสำคัญตรงไหน นะครับ ตัวล่างสุดก็คือการเต้นของชีพจร การเต้นของชีพจรนะถ้าปกติแล้วก็จะแปดสิบขึ้นไปท่านผู้ชมต่อหนึ่งนาทีแต่ทีนี้ในในตัวอย่างเนี่ยแปดสิบ แปดสิบห้าอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ถ้าตัวเลขตัวล่างสุดน้อยมากๆเนี่ยอย่างหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยคุณเป็นโรคหัวใจแบบสุดกู่เลยนะครับก็คือว่า คือใกล้ไปแล้วอ่ะเอาพูดง่ายๆนะครับเอาเรามายกตัวอย่าง ตัวเลขอีกสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไร ตัวอย่างนี่คือหนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบนะครับตัวเลขต่ำลงมาอีกนะครับก็ก็คือการเต้นของชีพจรคืออย่าให้ต่ำกว่าแปดสิบเลยท่านผู้ชมการเต้นของชีพจรเนี่ยเจ็ดสิบกว่าๆเนี่ยก็ยังพอได้แต่ถ้าหกสิบ ห้าสิบมาแล้วเนี่ยการเต้นของชีพจรจะมีปัญหานะเอาละยกตัวอย่างหนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบนะครับเอาสองตัวบนนี้ก่อนเอาสองอ่าสองตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแรกเขาเรียกว่าความดันหัวใจขณะบีบตัว ตัวที่สองก็คือเจ็ดสิบเนี่ยเขาเรียกว่า ความดันหัวใจขณะคลายตัวเพราะว่าหัวใจเราเต้นเป็นจังหวะเพราะฉะนั้นเวลาวัดชีพจรท่านผู้ชมวัดชีพจรเราก็จะได้ตัวล่างสุดนะครับเขาเรียกว่าการเต้นของชีพจรอย่าให้ต่ำกว่าเจ็ดสิบเลยท่านผู้ชมถ้าเจ็ดสิบลงมาแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเขาเรียกว่าโรคหัวใจ คือโรคของความดันโลหิตสูงเนี่ยทำไมเราต้องวัด นะครับไม่วัดไม่ได้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นเป็นเบื้องต้นในการ ทดสอบร่างกายของคนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนอื่นไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองทีนี้เราทราบกันแล้วท่านผู้ชมอันนี้โจยกตัวอย่างนะว่าตัวเลขระหว่างหนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบนะครับ ตัวเลขหนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบเป็นอย่างไร เราทราบกันแล้ว ท่านผู้ชมทราบไหมว่า ถ้าเป็นความดันที่สูงสูงมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบเนี่ย จะเป็นจะเป็นอย่างไรตัวเราเนี่ย เอาละ โรคหัวใจเข้ามาแทนที่แล้วอ่าเราได้ได้หนึ่งโรคแล้วนะ โรคที่สองคือเส้นเลือดสมอง เส้นเลือดสมองตีบตันนะ แตกเมื่อไหร่ไม่ทราบระเบิดเมื่อไหร่ไม่ทราบนะครับ โรคที่สามก็คือเส้นเลือดแดง เส้นเลือดแดงนะเส้นเลือดแดงใหญ่เนี่ยโป่งพองท่านผู้ชมอาจจะระเบิดเลย ต่อไปนะครับโรคไตวายท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดที่มีโรคเกี่ยวกับความดันมันสูงมากเกินไปเนี่ยเพราะฉะนั้น หมอก็จะบอกว่าคุณแม่คุณแม่มีความดันสูงมากคุณแม่มีผลต่อไตนะคุณหมอก็พูดไม่ผิดพูดไม่ผิดนะ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคไตเนี่ย เขาจะมีนะครับเขาจะมีความดันที่สูงมากหมอก็เลยจ่ายยาความดันท่านผู้ชมหมอไม่มียาคือไม่มียารักษาโรคไตนะในโลกนี้ไม่มีนะครับแต่อันนั้นคือในโรงพยาบาลนะแต่เราจะฟื้นฟูไตได้อย่างไรท่านผู้ชมและก็ให้ความดันของเราเนะ่ะมันน้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบก็คือหนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบหรือมากกว่านะมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบไปแล้วคือหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย เขาเขาเรียกว่าสูงนะนะครับเอาล่ะทีนี้เราก็จะเอามาอายุมาเทียบกันอีกทีหนึ่งถ้าอายุหกสิบ เจ็ดสิบไปแล้วเนี่ยถ้าความดันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบก็ยังพอทำเนานะ แต่ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบไปแล้วเนี่ยถือว่าสูงมากๆมีผลต่อการเป็นหัวใจเป็นโรคหัวใจ และไตวาย โรคเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันนี่แหละนะครับและก็โรคเส้นเลือดแดงใหญ่โป่งพองท่านผู้ชมและก็อาจจะแตกไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับหมอก็เลยจ่ายยาความดันให้ท่านผู้ชมนะบอกว่าคุณแม่ไตคุณแม่มีปัญหาแล้วนะเขาถึงจ่ายยาความดันให้นะครับเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชม ส่วนการเต้นของชีพจรตัวล่างสุดจริงๆเนี่ยนั่นแหละครับมันบ่งบ่งบอกหมายถึงว่าถ้าท่านเนี่ยเดินไปไหนก็เหนื่อยทำอะไรก็เหนื่อยตัวเลขตัวตัวการเต้นของชีพจรเนี่ยจะน้อยมากคือน้อยกว่าเจ็ดสิบอ่ะคือน้อยลงมาเลยนะครับเขาเรียกว่าคนใกล้ตายอาจจะพูดจริงๆนะ นะครับมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมอันนี้เราก็ได้มาทำการศึกษาได้มาทำการพูดให้แฟนคลับทุกคน ได้รู้กันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับทำไมเขาถึงวัดความดันทำไมเราถึงรู้เรื่องของชาวบ้านที่มากเกินไปท่านผู้ชมอุ้ยเขาเป็นนู่นเป็นนี่รู้จักดีนัก แต่เรื่องความดันตัวเองไม่รู้ เอาละนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้ด้วยท่านผู้ชมทีนี้ในการที่เราจะกินยาหมอเนี่ยนะครับ เรากินมากไปนานไปนานไปเราก็จะเป็นโรคไตต่อ นะครับ เพราะฉะนั้นกินยาความดันมากๆเดี๋ยวท่านผู้ชมมันก็จะเป็นโรคไตเพราะว่ามันเป็นยาเคมี เราไปเห็นที่เขาผลิตไหมล่ะ ก็ไม่เห็น นะครับหมอก็เซ็นจ่ายให้ ธรรมดาธรรมดาเราก็ได้โรคมาอีกเพิ่มนะครับเขาเรียกว่าปัจจัยเสี่ยงเอาล่ะทีนี้โจมาพูดสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยของคนที่เป็นโรคความดันสูงเนี่ย เป็นยังไงคุณโจเอาล่ะ หนึ่งนะ อ้วนมากเกินไป มีน้ำหนักที่มากเกินไปอันนี้หนึ่งนะ สอง นะครับ มีไขมันในเลือดที่สูงมากเกินไปท่านผู้ชมสูงมากกว่าผิดปกติอย่างไขมันคอเลสเตอรอลอย่างตารางคนเนี้ยนะครับมีไขมันที่สูงเกินไปคอเลสเตอรอล สองร้อยหกสิบสามจุดสี่ ท่านผู้ชม นะครับอันนี้ถือว่าเยอะมาก ทีนี้ แอล ดี แอล ผมจะวงวงสีแดงไว้ให้นะ แอล ดี แอล เนี่ยเขาไม่ให้เขาไม่ให้เกินหนึ่งร้อยสามสิบแต่คนนี้ฟาดไปร้อย ร้อยหกสิบหรือเท่าไหร่นะนะครับในตารางเนี่ยท่านผู้ชมดูสิ มันเยอะเกินไปนะครับทีนี้เรามีความเสี่ยงอย่างไรอันนี้เบื้องต้นนะ เส้นเลือดสมองตีบตัน และก็แตกเมื่อไหร่ไม่ทราบเพราะว่ามันอาจจะแตกแบบเฉียบพลัน นะครับแตกซีกใดซีกหนึ่งตายครึ่งซีกเลยคราวนี้นะครับโอ้มีผัวที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันแตก นะครับต้องได้เลี้ยงสามีแบบตายครึ่งตัวท่านผู้ชม อันนี้เรื่องจริงนะครับ เอาละ ทีนี้นะท่านผู้ชม ไขมันอ่ามีน้ำหนักมากเกินไป มี อ้วนมากเกินไปไขมันในเลือดมากเกินไปและอีกอย่างหนึ่งดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคุณพี่ เนี่ยดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำเลยนะครับสามารถทำให้เป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันและก็แตกมันไม่บอกเราว่าจะแตกวันไหน นะครับ เอาต่อมาคืออะไรท่านผู้ชม ต่อมาก็คือ เกณฑ์ เค็มมากเกินไปท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นคนที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้วนจัด น้ำหนักเยอะน้ำหนักมากเกินไป และกินมีไขมันในเลือดสูง กินแอลกอฮอล์มากเกินไปเป็นระยะเวลานานๆ และที่สำคัญที่เราพูดถึงนี้ก็คือนะครับ ก็คือเรื่องของแฟนคลับเนี่ย ดื่มแอลกอฮอล์แล้วยังไม่พอเค็มกินเค็มจัดอีกกินกับเค็มจัดอีก และต่อมาก็คือไม่ค่อยออกกำลังกายท่านผู้ชมอันนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยโจถึงอยากให้หลายๆคนเนี่ยออกกำลังกายบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินเข้าเดินไปเดินมานะครับเดินไปเดินมาเนี่ยเดินช่วงสั้นๆก็จริงนะครับร้อยเมตรกับร้อยเมตรกับร้อยเมตรร้อยเมตรกับร้อยเมตรเนี่ย ให้เหมือนกันนะครับความดันเราจะได้ลงขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้ไม่ไม่ได้เป็นโรคหัวใจ ไม่โรคเป็นเลือดโรคเส้นเลือดสมองตีบตันแตกนะครับโรคเส้นเลือดแดงใหญ่โป่งพอง แม้แต่นะครับ ที่สำคัญก็คือโรคไตนี่แหละที่โจพูดถึงเพราะฉะนั้นโรคโรคความดันเนี่ยมันมีปัจจัยเสี่ยงมากมาย นะครับน้ำหนักก็เยอะอ้วนก็มากมายพุงเพะเลย นะครับกินแอลกอฮอล์หนักอีกต่างหากนะครับมีไขมันสูงอีกต่างหากกินเค็มอีกต่างหากไม่ค่อยออกกำลังกายอีกต่างหากโอ้นะครับ คือ เมนที่วัดหรือที่อื่นๆก็รอฟังแล้วท่านผู้ชม นี่เรื่องจริงนะ นะครับทีนี้ทำยังไงคุณโจเราถึงจะให้นะครับ ความดันโลหิตสูงเรามันต่ำลงและนะครับในการฟื้นฟูต่างๆด้วยไขมันจะได้ไม่เยอะนะครับอ้วนผมจะได้ผอมบางมั่งจะได้ลดลงบ้างไขมันจะได้ลด เราก็ใช้สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบ นะครับ เป็นตำรับนะท่านผู้ชมซึ่งมีตัวยาสมุนอ่าซึ่งมีตัวสมุนไพรมากมายหลายชนิด นะครับในการที่เราจะต้มนะครับคือหนึ่งซองต้มน้ำได้สี่แก้วท่านผู้ชมต้มประมาณสักสามถึงห้านาทีน้ำเดือดนะเราจะกินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณ หนึ่งแก้วก็คือตอนเช้าหนึ่งแก้วตอนเย็นหนึ่งแก้วท้องว่างๆนะครับตื่นขึ้นมาฟาดชาก่อนเลย นะครับผมคนที่นะครับเป็นโรคความดันนะท่านผู้ชมโทรมาหาโจก็ได้นะครับเกี่ยวกับในการใช้สมุนไพรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะครับไม่ต้องเกรงใจนะนะครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรมาเลยนะครับและก็ส่งผลการตรวจทางการแพทย์เนี่ย มาให้โจนะครับโจก็จะคุยเป็นรายบุคคลไปเลยจะได้กระจ่างแจ้งไปเลยนะครับเราจะต้องไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองตีบ โรคของเส้นเลือดแดงใหญ่โป่งพองและก็แตก โรคไตท่านผู้ชม เอาละนะครับในการใช้สมุนไพรตำรับชาบำบัดหินฟ้าแลบได้อย่างชะงัดนักแลท่านผู้ชมบางคนอาจจะใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับในการที่จะทำให้ อ่า ความดันของเรามันเริ่มที่จะคงที่นะครับ ขึ้นตึก สามสี่ ชั้นลงมาความดันก็ปกติเท่าเดิม ด้วยชาบำบัดตำรับชาหินฟ้าแลบชะงันนักแหล่เลยท่านผู้ชม สวัสดีครับผม ด้วยความหวังดีจากโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก เราจะต้องไม่เป็นโรคความดันสูงอีกต่อไป แม้แต่โรคไต ชะงันนักแหล่ละครับ สวัสดีครับผม สิบอกให้